สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้วิชาศิลปะเรามาเรียนรู้เรื่องรูปร่างรูปทรงกันต่อเลยนะคะ จากคราวที่แล้วครูให้นักเรียนทำเรื่องวาดรูปร่างรูปทรงของเรขาคณิตในแบบต่างๆนะคะ ในการวาดหรือออกแบบศิลปะเนี่ยเราก็จะต้องรู้จักสังเกตสิ่งของวัตถุนะคะ ว่ามีรูปร่างรูปทรงเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับในภาพนี้ก็คือภาพกระถางนะคะสำหรับปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้นะคะ กระถางดินนะคะ แล้วก็จะเห็นเป็นรูปทรง เพราะว่ามันมีความกว้างความลึกใช่ไหมคะ ของใช้ในบ้านของเรานะคะ รอบๆตัวเรานักเรียนลองสังเกตดู ตู้เย็น ตู้เสื้อผ้า ตู้กับข้าว มันเป็นทรงเป็นรูปร่างอะไรคะ ถ้าเรามองนะคะ รูปร่างของตู้เย็น มันก็จะเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ด้านหน้า ด้านบนก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นรูปทรงแล้ว จะด้านข้างเราจะเห็นความหนาของตู้เย็นใช่ไหมคะ มันมีมิติเป็นสามมิตินะคะ ตู้เย็นก็เครื่องใช้พวกนี้ก็จะมีไว้ในบ้านแล้วก็มันจะเป็นสามารถที่จะตกแต่งบ้านได้ ทำให้บ้านดูสวยงามด้วยนะคะวัตถุต่างๆเหล่านี้ก็จะมีรูปร่างรูปทรงที่แตกต่างกันออกไปนะคะ นักเรียนดูรูปภาพแก้วน้ำนะคะ อย่างแก้วน้ำก็จะมีเป็นทรงกลมใช่ไหมคะ วงกลมด้านบนตรงปากแก้วนะคะ ส่วนรูปร่างของเขาก็จะเป็นเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมคะ เป็นแก้วน้ำนะคะ ก็มีสีสันแตกต่างกันออกไป อันนี้คือคือของใช้ทั้งนั้นเลยนะคะ ของใช้ในบ้าน ซึ่งในวันนี้ครูเยาก็จะให้นักเรียนวาดภาพนะคะ เครื่องใช้ในบ้าน อ่ะดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นรูปร่างและรูปทรงของแปรงลบกระดานนะคะ ก็เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะคะ รูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวอย่างนี้เห็นไหมคะ แต่เมื่อเป็นรูปทรงก็จะมีความหนาเพิ่มขึ้นนะคะ รูปร่างของโต๊ะเรียนนะคะ ก็เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ นี่มองมาจากข้างบนก็จะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ แล้วก็ด้านล่างโปร่ง สามารถเอาขาเข้าไปใต้โต๊ะได้ใช่ไหมคะสำหรับงานในวันนี้นะคะ ครูยาวจะให้นักเรียนวาดภาพเครื่องใช้ในบ้านมาสองอย่าง แล้วเขียนบรรยายลักษณะรูปร่างรูปทรงด้วยนะคะ อย่างนะอันนี้ให้นักเรียนทำตามตัวอย่างนี้ไปได้เลยนะคะ สิ่งของเครื่องใช้ที่วาดคือเตาไมโครเวฟนะคะ รูปร่างรูปทรงก็คือมีรูปร่างสี่เหลี่ยม ไม่ว่าจะมองด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง ก็มีรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ให้นักเรียนทำตามนี้หนึ่งอย่างนะคะ ส่วนอีกหนึ่งอย่างให้นักเรียนเลือกมาเองว่าจะวาดสิ่งของเครื่องใช้อะไรบ้าง แล้วเขียนบอกด้วยว่าภาพที่วาดคืออะไร และมีรูปร่างรูปทรงอย่างไรบ้างนะคะ ใครที่ไม่เข้าใจก็ดูแบบตัวอย่างที่เพื่อนทำมาส่งมาในกลุ่มไลน์นะคะ นักเรียนระบายสีมาด้วยนะคะ ทำสองอย่างนะคะ ก็คือรูปที่หนึ่งก็คือวาดเตาไมโครเวฟแล้วก็เขียนตามแบบนี้เลยนะคะ ส่วนอีกหนึ่งอย่างเลือกมาเองจะเป็นตู้เย็น ทีวี ตู้ซักผ้า ตู้กับข้าวได้ทั้งนั้นนะคะ ทำงานส่งครูเยานะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ